เมื่อกี้นะฮะมีข่าวกันนะครับว่าฮามาสเนี่ยใกล้ได้ข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลแล้วนะฮะหลังจากที่ได้เจรจาต่อรองปล่อยตัวประกันนะครับ วันนี้เราเจอกันวันอังคารที่เดือนพฤศจิกายนนะครับ วันนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาทองคำนะฮะได้มีแรงทำ rebound เนี่ยกลับขึ้นมาจากเหรียญหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญเนี่ยเมื่อเช้าขึ้นไปแตะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญต่อทรอยออนซ์ทองคำจะเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหม หลายท่านถามมาครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ นี่เลยครับ ตอนนี้ฮะเราอยู่กราฟทองคำในรายสัปดาห์นะครับ กราฟทองคำในรายสัปดาห์นั้น ได้มีแรงซื้อกลับเข้ามานะฮะ เห็นไหมฮะ บริเวณแท่งเทียนแท่งเขียวแท่งนี้นะฮะ ตอนนี้ทองคำได้ขึ้นมาทดสอบที่เรนหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้ว มองว่าทองคำนะครับ ภาพรวมหลักๆนะครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะ สังเกต แมค ดี บริเวณนี้นะฮะ บริเวณวงกลมสีชมพูนะครับ เห็นไหมฮะว่า แมค ดี เนี่ยค่อนข้างที่จะนี่ฮะ เห็นไหมฮะ อ่อนแรงนะครับ เห็นไหมฮะ แมค ดี บริเวณนี้นะฮะ เห็นไหมครับ แต่ตอนนี้กราฟเนี่ยมีแนวโน้มที่สูงกว่าบริเวณนี้เยอะนะครับ จะให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับ โอเค เห็นไหมฮะ แต่ แมค ดี นั้นบริเวณแนวนี้ค่อนข้างที่จะเท่ากันนะครับ ห่างกันไม่เยอะ อ่ะ เท่ากันเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ บ่งบอกว่าสัญญาณของภูเขาสองลูกของ แมค ดี นี้ก็เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะอ่อนแรงนะฮะ ยังมีโอกาสนะครับ ในฝั่งขายว่าทองคำนั้นอาจจะลงต่อนะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูสัญญาณของ แมค ดี นะฮะ ส่วนของสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้สามารถทำลาย Divergence ได้ ก็คือสามารถที่ขึ้นเหนือบริเวณเส้นสีชมพูนี้ขึ้นไปได้ ทองคำก็จะขึ้นต่อนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้นะครับ ทองคำนั้นก็จะต้องกลับกลายเป็นขาลงครับ และทองคำเนี่ยจะสามารถขึ้นชนได้ถึงเป้าบริเวณไหน ไปดูกันครับ นี่ครับทองคำนะฮะ ถ้าเกิดว่าสามารถนะฮะที่จะชนผ่านเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นไปได้นะครับ ทองคำนะฮะก็จะสามารถทำลาย Divergence เมื่อกี้ที่บอกได้เลยนะฮะ บริเวณตรงนี้นะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะขึ้นต่อนะฮะ มองว่าทองคำในรายสัปดาห์นั้น นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ขอเรียกเปลี่ยนสีแล้วกันฮะจะได้เห็นกันแบบชัดๆไปเลยนะครับว่า นี่ครับทองคำนะฮะในรายสัปดาห์นั้นถ้าเกิดว่า สัปดาห์นี้นะฮะ สัปดาห์นี้นะครับชนบริเวณหนึ่งขอย้ำนะฮะว่าสัปดาห์นี้ชนบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์แล้วไม่ผ่านนะฮะแนวบริเวณเส้นสีเหลืองเนี่ย สองพันห้าร้อย เหรียญ สองพันห้าร้อยสิบ เหรียญนะฮะแล้วไม่ผ่านนะครับ ทองคำนะฮะ ก็จะลงต่อนะครับ นี่ฮะ ก็จะลงต่อยาวๆนะครับแบบนี้เลยนะฮะถ้าเกิดหลุดเส้นแดงเนี่ย ก็จะลงต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับ ทองคำนะฮะมองว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสอย่างสูงเลยฮะ ที่จะไปชนบริเวณแนวต้านแนวสำคัญบริเวณแนวนี้เห็นไหมครับ บริเวณ สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อย เหรียญถึง สองพันสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับแนวนี้เนี่ยเป็นแนว เสี่ยงขายนะฮะทีมเราเนี่ยก็จะขายอีกรอบหนึ่งนะฮะบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญถึง สองพันสิบ เหรียญต่อทรอยออนซ์ถ้าเกิดทองคำนะฮะไม่สามารถผ่านบริเวณเส้นเหลืองด้านบนนี้ไปได้ ในสัปดาห์นี้ ทองคำก็จะลงแต่ถ้าเกิดว่าให้ดีนะครับในสัปดาห์นี้นะฮะทองคำนะฮะ ได้ขึ้นไปบริเวณแนวนี้ชนแล้วนะครับมีไส้แดงๆนะครับ ขึ้นมานะครับ ชนแล้วมีไส้แดงๆยาวๆขึ้นมาแบบนี้นะครับและแท่งเทียนนะฮะ ปิดเป็นแท่งแท่งแดงแบบนี้ ทองคำก็จะสวยมากเลยฮะในการลงต่อหรือไม่สามารถทำลาย Divergence ขึ้นไปได้นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อทองคำในราย day นะครับว่ากราฟทองคำราย day นั้นเป็นแบบไหนนะครับว่าทองคำในราย day นั้นจะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นได้ไหมไปชมกันครับ นี่เลยฮะตอนนี้เราอยู่กราฟทองคำ ในกราฟราย day นะฮะ กราฟทองคำในกราฟราย day นั้นค่อนข้างที่จะบ่งบอกอะไรบางอย่างครับ ว่าทองคำนั้นได้ทำการ sideway ขึ้นมาด้านบนบริเวณแนวนี้นะครับ และ ดูเหมือนว่านะครับ มีแนวต้านสำคัญเนี่ยอยู่ที่บริเวณแนวนี้เลยครับ เห็นไหมครับ เป้าเดิมฮะอย่างที่บอกเมื่อกี้นะอยู่ที่บริเวณ สองพันสาม เหรียญ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้เลยบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะ แนวนี้เนี่ยเป็นแนวต้านสำคัญของกราฟทองคำในราย day นะฮะถ้าเกิดว่ากราฟทองคำเนี่ย สามารถที่จะผ่านบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้ขึ้นไปได้ก็ดูเหมือนว่าทองคำนั้นก็จะกลับกลายเป็นขาขึ้นนะครับ นะครับกลับกลายเป็นขาขึ้นเลยนะครับสามารถ มีโอกาสทำลาย divergence และกลับกลายเป็นขาขึ้นเลยแต่ทางทีมเรานะฮะคาดว่า ทองคำนะครับ นี่ฮะ มองว่าภูเขาของ แมค ดี เนี่ยเริ่มที่จะลดหลั่งลงมาแล้วนะครับถ้าเกิดทางกราฟเทคนิคนั้น เห็นไหมฮะบริเวณแนวนี้นะครับเริ่มที่จะลดหลั่งกันมาแล้วนะครับทองคำเนี่ย นี่ณบัดนาวตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขาลูกนี้นะครับเห็นไหมฮะว่าทองคำนั้น ในส่วนของ แมค ดี เห็นไหมฮะค่อนข้างที่จะ ต่ำเตี้ยลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะเดี๋ยวผมให้เป็นสีนิดหนึ่งนี่เลยฮะ เห็นไหมฮะ ว่า ทองคำนั้นในในรายเดย์นั้นค่อนข้างที่จะต่ำเตี้ยลงมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะขณะเดียวกันเนี่ย กราฟมีไฮที่เท่ากันนะครับกล่าวว่าในค่ำคืนนี้น่าจะมีโอกาสไปทดสอบที่เรนจ์ สองพันห้าร้อย เหรียญ เจ็ด เหรียญต่อทรอยออนและคิดว่าไม่น่าผ่านครับมองว่า แมค ดี นั้นค่อนข้างที่จะอ่อนแรงนะฮะเห็นไหมฮะภูเขา ลูกนี้ลูกหนึ่งลูกสองนะครับขออนุญาตเขียนให้ดูแล้วกันนะฮะ โอเคภูเขาลูกที่หนึ่งนะครับ ภูเขาลูกที่สองนะฮะ และภูเขาลูกที่สามนะครับก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงสุดท้ายภูเขาลูกที่สี่นี้ ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงอย่างชัดเจนนะฮะเห็นไหมฮะหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะมองว่าทองคำในรายเดย์นั้นถ้าเกิดว่าไม่สามารถทำลาย Divergence ได้ ขึ้นไปทดสอบที่บริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญต่อทรอยออนแล้วไม่ผ่านนะครับทองคำในรายเดย์นะฮะ ก็น่าที่จะลงนะฮะลงแบบ แรงๆเลยนะครับเพราะว่า สัญญาณ Divergence สัญญาณหมี ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับ เดี๋ยวเราไปดูคำต่อในรายสี่ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้น ดูเหมือนว่าตอนนี้กราฟทองคำรายสี่ชั่วโมงนะฮะ ได้ไม่หลุดแนวรับเลยนะฮะ แนวรับแบบไหนคลิปนี้ต้องไปชมกันครับ ดีเลยครับตอนนี้ฮะหรือกราฟทองคำในรายสี่ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมฮะกราฟทองคำรายสี่ชั่วโมงนั้นดูว่าไม่หลุดแนวรับเลยนะฮะเห็นไหมฮะแนวรับบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ เป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะครับในรายสี่ชั่วโมงนะฮะเห็นไหมครับว่าทองคำนั้นไม่หลุดแนวรับบริเวณเส้นสีแดงแนวนี้เลยนะครับมองว่าทองคำนะฮะดูเหมือนว่านะครับอยากที่จะขึ้นไปทดสอบนะฮะที่บริเวณยอดดอยบริเวณนี้ฮะบริเวณ ที่เรียนไว้ตั้งแต่กราฟรายเดย์เมื่อกี้นะฮะว่าบริเวณ สองพันสี่ร้อย เหรียญ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนนะฮะทองคำเนี่ยพยายามที่จะไปชนแนวต้านด้านบนเพื่อทดสอบนะครับว่าทองคำนั้นจะสามารถผ่านไปได้ไหมเห็นไหมบริเวณแนวนี้นะครับคาดว่าทองคำนะฮะในค่ำคืนวันอังคารในค่ำคืนนี้นะฮะน่าจะขึ้นไปทดสอบที่บริเวณนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมาดูนะฮะสัญญาณนะครับสัญญาณ แมค ดี นะฮะก็ค่อนข้างที่จะภูเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีคลายลงมาอย่างชัดเจนนะฮะบ่งบอกว่าทองคำนั้นอาจจะเป็นการขึ้นหลอกนะครับว่าจะสามารถทำลาย Divergence บริเวณ แมค ดี บริเวณแนวนี้กลับขึ้นไปได้ไหมนะฮะมองว่า เป้าดักขายนะของทีมเรานะครับก็จะอยู่ที่บริเวณ สองพันสามร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณแนวนี้นะฮะถ้าเกิดว่า ทองคำนะฮะชนแล้วนะครับไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ทองคำนะฮะ ก็จะลงต่อแบบยาวๆนะฮะ เมื่อดู แมค ดี อาร์ เอส ไอ นะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าบริเวณแนวนี้เนี่ยมี high เท่ากันเห็นไหมครับแต่ว่า อาร์ เอส ไอ นั้น ทุกๆจุดนะฮะบ่งบอกว่า ค่อนข้างที่จะอ่อนแรงเห็นไหมฮะหนึ่ง สอง สามนะครับ สี่ ห้านะครับเห็นไหมครับว่า อาร์ เอส ไอ นั้นก็บ่งบอกว่าอ่อนแรงลงมานะครับอย่างต่อเนื่องนะฮะเห็นไหมฮะบริเวณแนวนี้เลยนะครับบ่งบอกว่าทองคำนั้น อาร์ เอส ไอ หมดแรงนะฮะมองว่าถ้าเกิดทองคำนะแต่ถ้าเกิดทองคำนะถ้าเกิดสามารถยืนเหนือบริเวณ สองพันห้าร้อย เหรียญต่อทองขึ้นไปได้ทองคำก็จะทำลาย Divergence ในส่วนของ อาร์ เอส ไอ ไปได้ครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะอยากลงทุนทองแท่งนะครับเราขอแนะนำนะฮะบริษัทเทเลโกสมิธนะครับเพราะเราซื้อขายทองคำแบบเรียลไทม์นะฮะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะท่านสามารถที่ทำกำไรนะฮะเพราะว่าตลาดอย่างเมื่อคืนเนี่ยตลาดอเมริกานะฮะได้ขึ้นจากบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญนะฮะขึ้นมาบริเวณถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญเนี่ยเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะตอนกลางคืนนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยทองคำเนี่ยจะวิ่งในช่วงตลาดของอเมริกานะครับแล้วก็ทาง จี ซี โก เนี่ยก็จะมีแกลบที่ดีนะฮะเก้าค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า บาท เก้าสิบเก้า อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทครับ ถ้าเกิดท่านใดนะฮะชอบคลิปแบบนี้ครับรบกวนครับช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามกับทีมงานเราด้วยนะครับผมโชคดีบูลเทพกรสวัสดีครับ